Trick or Treat ถ้าไม่อยากถูกหลอกก็ส่งขนมมาซะ ใช่ครับ นี่เป็นเกมสยองขวัญเกี่ยวกับวัน halloween Nightmare at Famine Famine อ่านว่าอะไร
Famine Springs.
Famine Springs อ่าคำอ่านไม่เท่าไหร่ พอเจอคำแปลเท่านั้นแหละ
น้ำพุทุพพิคภัย
แปลว่าอะไรครับเนี่ย ทุพพิฆภัยคือภาวะการขาดแคลนอาหารอย่างกว้างขวาง ซึ่งอาจใช้สภาวะที่เกิดขึ้นนี้กับสัตว์ชนิดใดก็ได้ เอาแล้วมันเกี่ยวกับน้ำพุยังไงผมงงไปหมด มาขนาดนี้แล้วผมเติมไปทั้งชื่อเกมเลยละกัน
ฝันร้ายที่ฟามิเน่สปริง
ฟา ทำไมกลายเป็นฟามิเน่วะเนี่ย เอาเป็นว่ากลับมาที่เกมของเรา นี่เป็นเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่ออกไปขอขนมในคืนวัน halloween และน้องก็ต้องไปพัวพันกับเรื่องราวสุดสยอง ก่อนที่จะไป trick or treat ผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งที เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้ผม และเราจะออกไปขอขนมกันเลย ในวันที่ สามสิบเอ็ด October ปี หนึ่งเก้าเก้า เอ็กซ์ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท ซึ่งไม่น่าจะเป็นที่ประเทศไทย หมู่บ้านนี้มีชื่อว่า Famine Springs ที่แท้ก็เป็นชื่อเมืองนี่เอง เด็กน้อยคนหนึ่ง ได้เตรียมตัวสำหรับวัน halloween ส่วนนี่คือปุ่มควบคุมที่ดูธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร และภาพเกมก็ธรรมดาธรรมดา แต่บอกเลยว่าน่าสนใจ ส่วนเล่นแล้ว story จะแห้งไหม ต้องรอดูนะครับ กด E เพื่อคุยกับแม่ ทำไม อุ้ย แค่คุณแม่ก็หลอนแล้วอ่ะ เออที่รัก มันถึงเวลานั้นแล้วนะจ๊ะ วัน halloween ออกไป trick or treat กับเพื่อนๆสิจ๊ะ โอ้ชไม่ ลูกมีเพื่อนอยู่นะจ๊ะ พวกเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนี่นา ลูกไม่ใช่ตัวประหลาดซะหน่อย ไปสิ ไปหยิบชุด costume มาแล้วก็กระเป๋า คืนนี้เนี่ยต้องสนุกแน่ๆ อ๋อ เหมือนน้องจะเป็นเด็กที่ถูกเพื่อนๆบูลลี่หรือเปล่า ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ แต่คุณแม่ก็ให้กำลังใจ เอาล่ะ นี่น่าจะเป็นชุดของเรา ชุดผีน้อย <laughs> ผมชอบผีดีไซน์นี้มาก มันน่ารัก แล้วก็กระเป๋าที่อยู่บนโต๊ะ ปึ๊บ ไปก่อนนะครับแม่ ไปนะ เก็บลูกอมห้าอัน โอเค ว่าแต่คุณฟักทองนี่ใคร ไอ้ loser costume แกสวยนี่หว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกๆปีเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เด็กโง่คนเดิม costume ก็โง่เหมือนเดิม เด็กโง่อย่างแกน่ะ ไม่มีทางหาลูกอมสู้ฉันได้หรอกนะ ไว้เจอกันนะ ไอ้ dog ไอ้ <laughs> ไอ้ dog เอ้า แล้วทำไมพี่ไปขอลูกอมที่พงหญ้าล่ะครับ แถวนั้นไม่มีลูกอมนะ งั้นผมไปก่อนละกัน เฮ้ย ไม่มีทางที่ผมจะขอลูกอมแพ้คนแบบนี้แน่ เอาล่ะ เรารีบไป โอ้โอ นั่นอะไร พาดหัวข่าวมีเด็กหายตัวไปอีกแล้ว อืม ฉันรู้จักพวกเขาจากที่โรงเรียน มีเด็กหายตัวไปมากมาย เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยต้องระวังตัวด้วย โอเค ว่าแต่จะไม่มีใครจับน้องใช่ไหมครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าเรื่องสยองในเกมนี้คืออะไร แล้วทำไมเอเลี่ยนกับ devil มันยืนด้วยกัน <laughs> นี่มันโคตรจะไม่ธรรมดา เอาล่ะ และนี่คือบ้านแรกที่เราจะไป Trick or Treat โอ้ ชุดสวยนี่นะไอ้หนู เอานี่ เอาลูกอมไปเลย ระวังตัวด้วยล่ะ ข้างนอกนั่นนะ มันมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น ในวัน halloween อันนี้ลุงเป็นห่วงหรือว่าจริงๆแล้วลุงจะปั่นเพื่อความหลอน ผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้ย อ๋อ มันคือเพื่อนของไอ้ฟักทองโถ่เอ้ย เรารีบไปตัดหน้าไปขอบ้านนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยพ่อหนูน้อย เธอใช่ไหมที่เป็นคนวางไข่ที่บ้านฉันเมื่อปีที่แล้ว โอ้ย ฉันหมายถึงปาไข่ใส่บ้านฉันน่ะ ไม่ใช่เหรอ โอเค ถ้าอย่างนั้น อันนี้ลูกอม โอ้ย มันต้องเป็นฝีมือของไอ้แก๊งเด็กเลวพวกนั้นแน่ๆ ดีนะครับที่ผมไม่คบกับเด็กเลวพวกนั้น ไปขอบ้านอื่นดีกว่า โอ้ยทำไมมันมีหลายตัว เอ้า อาจจะไม่ใช่แก๊งเด็กเลวก็ได้นะครับ แต่สัมผัสได้ว่าไอ้คนปาไข่ต้องเป็นเพื่อนฟักทองของเราแน่ ว้าว ดูชุด costume นี่สิ หรือว่าเธอเคยเจอผีจริงๆมาก่อนเนี่ย แต่งเหมือนมากเลยนะ เธอต้องโชคดีแน่ๆ มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น Happy Halloween ฮะ เรื่องร้ายๆที่ว่าเหมือนทุกคนรู้แต่ทุกคนก็กักอยู่นะครับ ไม่บอกว่าคืออะไร หลังจากเดินในเมืองผมได้รู้ว่าชุดฟักทองนี่โหลมาก ไอ้เพื่อนนั้นไม่มีทางขอของขวัญสู้เราได้ หมายถึงขอขนมนะ อันนี้ลูกอมของนายนะพ่อหนู มีส่วนผสมของใบมีดโกนลงไปด้วย มีดโกน เจ้เฮ่เฮ่เฮ่เออ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเองนะ ฉันสาบานนะ คือจะสื่อว่าเอาขนมมาให้เด็กแล้วใส่มีดโกนลงไปใช่ไหม อ่าตาน่าจะล้อเล่นจริงๆนะครับ หวังว่าน้องคงไม่ได้กินอะไรแปลกๆ โอ้โอ บ้านหลังสุดท้าย แต่เราเข้าไม่ได้ เฮ้ โอเค ไปบ้านต่อไปกัน บ้านอื่นดีกว่า แถวนี้แถวนี้ โอ้เฮ้ยมันปิดทุกหลังเลยแถวนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ อย่างที่ฉันคิดเลยล่ะ ลูกอมของแกมันไม่พอ ฮ่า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 กระจอก และก็เหลืออีกบ้านเดียวเท่านั้นที่แกจะไปขอขนมได้ บ้านเก่าๆที่อยู่ที่สุดทางเดินนี้ แกก็รู้ตำนานที่เขาเล่ากันมาแล้วนี่นะ ตำนานไร้สาระนั่นมันไม่จริงหรอกนะ นายอยากจะไปพิสูจน์ตำนานดูไหม งั้นก็ไปเลยสิ โอ้ โอ้ ไม่ไปผมกลับบ้าน โอ้เสาไฟฟ้าก็เบี้ยว แต่สุดท้ายก็ต้องไม่มีทางเลือกนะครับน่าจะต้องเข้าไปอยู่ดี รู้สึก ใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นบ้านของคนที่ลักพาตัวเด็กไปก็ได้นะ มีข่าวเด็กหายก่อนหน้านี้นะครับ <sighs> คนในเมืองก็เหมือนรู้อะไรแต่ว่าก็ไม่บอกเรา ตรงนี้โล่งๆแปลกๆฮะ <laughs> สุสานหน้าบ้าน ไม่ธรรมดา นี่ผมต้องมา trick or treat ที่นี่เหรอ นี่คือบ้านเก่าๆหลังนั้น สภาพที่นี่ดูเก่าสุดๆและที่นี่มีเรื่องเล่ามากมาย และในตอนนั้นก็มีบางอย่างเรียกคุณเข้าไปในบ้าน ประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงเอียดอาร์ต แล้วคุณก็ก้าวไปข้างใน ไม่เนอะ โอ้แล้วทำไมน้องถอดชุดด้วยครับเนี่ย ใส่ costume ผีไว้อย่างน้อยก็ป้องกัน damage ได้นะ อ่ะๆมีสองทาง ผมหยิบกระดาษนี้ก่อนแล้วกัน คุณเจอเศษกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า คุณอ่านออกแค่บางคำเท่านั้นเพราะยังเด็กอยู่ เด็กน้อยมากมายยังคงหายตัวไป และพ่อแม่ในท้องที่นั้นก็โทษว่าเป็นความผิดของคนคนหนึ่ง ตำรวจได้เข้าไปค้นหาแต่ว่าล้มเหลว ความหวังหดหายไป คุณจำเรื่องราวนี้ได้ ไม่มีใครหาเด็กพวกนั้นเจออีกเลย โอ้โอ แล้วข้างบนนี่คือห้องอะไรนะโอ้ เมื่อกี้ผีเหรอเฮ้ แต่ประตูข้างบนปิดนะครับแล้วปิดบังผีพอดีด้วยโอ้โหซ่อนเลน เอาแล้วไปไหนดีซ้ายแล้วกันนะครับ เอาไปไม่ได้ ขวา ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ โอ มีประตูที่ไหนสักแห่งหนึ่งเปิดออกประตู เฮ้ อยู่ๆบรรยากาศเกมก็ดู <laughs> ไอฉากเมื่อกี้คือ jump scare ใช่ไหมผมว่าต้องมีคนที่นั่งดูอยู่หัวใจวายเยอะแน่เลยน่ากลัวมากๆนะครับ ทำไมถึงมีกรงอยู่ในที่แบบนี้ และพวกมันก็ยัง เป็นกรงที่มีขนาดพอจะขังคนด้วย แต่ว่าข้างในกรงว่างเปล่า มันทั้งสกปรกและก็เหม็น เคยมีอะไรอยู่ในกรงนี้กันแน่นะ คุณเริ่มตัวสั่นเมื่อคิดแบบนั้น โอ้แสดงว่ามันเป็นบ้านของไอ้คนที่ลักพาตัวเด็กจริงอะดิ ตรงนี้ก็มีกรง โอ้โห กรงเยอะจัดจัด อ๋อ กด E เพื่อดึงคันโยก เอาละน้องซน แน่ใจนะว่าน้องมา trick or treat น่ะ พี่ว่ามันไม่น่าใช่นะครับ โอ้ ข้างล่างนี่เปิดแล้ว แต่อยากลองไปทางซ้ายจัง เอ้า ไปไม่ได้นะครับ ติดกำแพงที่มองไม่เห็น พรมแดง อ่ะขวาแล้วกัน ฟึบ อืม อู้ โฮโฮ เห็นเป็นตัวเลย ได้กุญแจมา คือตอนนี้ผมอยากรู้มากว่าน้องรู้สึกยังไง น้อง อ๋อ ทันใดนั้น ก็มีเงาที่น่าสยดสยองปรากฏตัวขึ้นมา ถูกแขวนอยู่ในอากาศ คุณรู้สึกเย็นเฉียบขึ้นมาในทันที ทันทีที่มันอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็หายไป โอ้ เป็นการบรรยายเรื่องภาพ Jumpscare ที่เราเห็น จริงๆน้องก็กลัวสินะ แสดงว่าเป็นกุญแจห้องข้างบนนี้ โห เฮ้ย ไอ้หนู นี่เธอมาทำอะไรข้างล่างเนี่ยนะ ระวังด้วยล่ะ เดี๋ยวไอ้คนบ้านั่นจะจับตัวเธอ ไอ้ฆาตกรหน้าขาวนั่นน่ะ เรื่องทั้งหมดคือเรื่องจริงนะ เธอจะต้องตายข้างล่างนั่น แค่เฮ้เฮ้เฮ้ เอ้า นึกว่าช่วยแต่เป็นกองแช่งนี่หว่า โอ้ มีศพคนเยอะเลยนะครับข้างล่างนี่ ไม่ผิดแน่ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจับตัวคนมาทำไม มาทรมานเฉยๆเหรอ น่าจะเป็นศพเด็กหมดเลยนะครับ เด็ก ฮ่า ผมว่าผมได้คำตอบแล้ว มาเป็นวงเวทแบบนี้ อัญเชิญซาตานอย่างแน่นอน นี่ นี่มันคืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นแท่นบูชาบางอย่าง มันทำมาจากกระดูก มีทั้งกระดูกของคนจริงๆ แล้วก็ของสัตว์ด้วย คุณเอื้อมมือไปที่แท่นบูชานั่น และคุณก็ได้ยินเสียงมาจากที่ไกลๆ เสียงของโลหะที่กำลังเคลื่อนไหว มีบางอย่างเปิดออกอย่างนั้นเหรอ ผมว่าน้องไม่รอดแล้วล่ะ แต่ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเจอกับอะไร เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่นะ สงสัยคิดไปเอง เพราะว่ามันไม่มีอะไรนะครับ ข้างอ๋อ อ่า คุณหยิบหนังสือเล่มเก่าขึ้นมา และพลิกดูหน้ากระดาษ มันมีบางอย่างแปลกๆ สัญลักษณ์ที่น่าขนลุกถูกเขียนอยู่ข้างในหนังสือนั้นเต็มไปหมด พิธีกรรมและคาถาเวทมนต์แล้วก็ชื่อมากมาย อาซาทอส เนียลาโทเทปเผื่อใครนึกไม่ออกเป็นชื่อของคุณป้าเนียนะครับ ยอกซอทอส และคุณก็ไม่กล้าอ่านอีกต่อไป นายพยายามทำพิธีกรรมอัญเชิญเทพเจ้าสินะ เหมือนจะเป็นพวกเทพของ lovecraft นะครับ อ่ะอ่า เป็นผมผมจะไม่เดินเข้าหา นาย แม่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  นายหาลูกอมไม่ได้ใช่ไหมล่ะฮะ ไม่ต้องห่วงหรอก ข้างล่างนี่มีเยอะเลย ลูกอมของพ่อแล้วก็ฉัน พ่อ นี่บ้านพ่อนายเหรอ นายได้เจอเขาแล้วใช่ไหมะ งั้นฉันจะแนะนำให้นายรู้จักกับเขาเอง ไม่พวก โอ้ พ่อเลว พ่อ ขอบใจนะเจ้าลูกชาย ข้ามีพลังเพิ่มขึ้นมาก ข้าคือกุญแจและผู้รักษาประตู ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตมีเพียงแค่ข้าเท่านั้น ข้ารู้จักสถานที่ที่เทพเก่าแก่มากมายเคยผ่านไป และที่ที่พวกเขาจะใช้มันในการผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง ห้า วุบ โอ้และจบไปแบบนี้เลย สรุปก็คือในเมืองนี้มีเด็กมากมายหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ซึ่งก็เป็นฝีมือของเจ้าเด็กเปรตที่สวมหัวฟักทองกับพ่อของเขานะครับ ซึ่งตอนท้ายเราก็จะเห็นว่ามีการโยนศพเข้าไปให้ปีศาจกินนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปีศาจที่เห็นเนี่ยหรือว่าเทพเจ้าก็ตามคือตัวอะไรกันแน่ แต่อาจจะมาจากหนึ่งในตำนานของ lovecraft และดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นประตูที่จะเปิดไปสู่ เทพหรือว่าปีศาจตัวอื่นๆ ซึ่งอยู่นอกเหนือความเข้าใจของเรา โดยรวมถึงเกมนี้จะไม่มีอะไรมาก แต่ก็สนุกดี เอาล่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Nightmare at Famine Springs ถ้าชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ